สิบ ที่พักไต้หวันย่านซีเหมินติงใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินราคาประหยัดแถมมีห้องน้ำในตัว ใครจะไปเที่ยวไต้หวันแล้วกำลังมองหาที่พักในย่านซีเหมินติง วันนี้ชิลไปไหนได้คัดสรรมาให้แล้วตามไปชมกันเลย เริ่มกันที่ Hotel Six Ximen ที่พักทำเลดีสุดๆ อยู่ติดกับทางออกที่ หก ของสถานีซีเหมิน ห้องพัก type เริ่มต้นขนาด สิบห้า ตารางเมตร มาพร้อมหน้าต่าง ทีวี ตู้เย็น ตู้นิรภัย กาต้มน้ำไฟฟ้า และห้องน้ำส่วนตัวสะดวกสบายมากๆค่ะ ที่พักดีไซน์เครื่องบินเก๋ไก๋ก็ต้องที่นี่เลย Ximen Airline Hotel ที่พักที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชั้น First Class จัดมาแบบเต็มที่ ทั้งบรรยากาศภายในเครื่องบิน หน้าต่างเครื่องบิน ที่นอน หรือแม้กระทั่งเก้าอี้เครื่องบิน เรียกว่าเป็นที่พักไต้หวันที่กว้างขวางมาก อีกหนึ่งที่พักดีไซน์เก๋ใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีซีเหมินก็ต้อง Orange Hotel Ximen ที่พักดีไซน์โมเดิร์นมินิมอล ห้องพักเริ่มต้นไซส์ สิบสี่ ตารางเมตร ขนาดกระทัดรัด พร้อมห้องน้ำส่วนตัว สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครัน ทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับทางออกที่หนึ่งของสถานีซีเหมิน ที่พักหาไม่ยากเลยค่ะ ไปต่อกันที่ Tomorrow Hotel ที่พักทำเลดีใกล้ทางออก หก ของสถานีซีเหมิน เดินไม่ถึงนาทีก็ถึงแล้ว ด้านล่างของที่พักมีบริการร้านสะดวกซื้อ ห้องพักขนาดเริ่มต้นมีขนาด สิบสอง ตารางเมตรเท่านั้น ภายในห้องมีทีวี กาต้มน้ำ ไดร์เป่าผม พร้อมห้องน้ำในตัว แต่ภายในห้องจะไม่มีตู้เย็นให้นะคะ ซีเหมินโฮเทล ที่พักทำเลดีอยู่ใกล้ทางออกที่ หก ของสถานีซีเหมินประมาณ สี่ร้อย เมตร ใช้เวลาเดินมายังสถานีประมาณ ห้า นาที ไม่เพียงเท่านั้น หน้าที่พักยังมีป้ายรถเมล์ ใครอยากลองนั่งรถเมล์เที่ยวในไต้หวัน พักที่นี่สะดวกสบายมากๆ นอกจากนี้ตรงข้ามที่พักยังมีร้านสะดวกซื้อให้ใช้บริการอีกด้วย โฮเทลปุริเดินทางง่ายใกล้สถานีรถไฟซีเหมินเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้น ห้องพัก type เริ่มต้นมีขนาด สิบห้า ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครบครัน ใครอยากหาที่พักทำเลดีในย่านซีเหมินติง ก็จองที่นี่กันได้เลย City Inn Hotel Plus ซีเหมินติง Branch ภายในห้องตกแต่งโมเดิร์น ลายกราฟิกบนผนังของแต่ละห้องก็มีลวดลายแตกต่างกันไป ห้องพักเริ่มต้นขนาด สิบแปด ตารางเมตร มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย Hotel Attic ภายในที่พักออกแบบตกแต่งสไตล์มินิมอล เน้นใช้โทนสีขาว มีหน้าต่างให้แสงสว่างทำให้ภายในห้องไม่อึดอัด สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องครบครัน Green World Hotel จงหัว ภายในห้องพักตกแต่งสไตล์โมเดิร์นทันสมัย ห้องพักขนาดเริ่มต้น สิบแปด ตารางเมตร แต่ไม่มีหน้าต่างให้ ใครที่กลัวความอึดอัดแนะนำให้จองห้องที่พักประเภท Superior ขึ้นไป ที่พักจะมาพร้อมหน้าต่างไม่อึดอัดเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่ One Star Hotel ภายในที่พักตกแต่งทันสมัยสไตล์โมเดิร์น ห้องพัก type เริ่มต้นขนาด สิบสอง ตารางเมตร ค่อนข้างเล็กเหมาะกับนอนคนเดียว ส่วนใครที่มาพักเป็นคู่ แนะนำว่าจองห้องพัก type ที่สูงขึ้น ห้องจะมีขนาดกว้างขึ้น ไม่อึดอัดเลยค่ะ